รายงานตัวเลขล่าสุดผู้ถือครองเหรียญ Luna Classic เพิ่มขึ้นถึง 500% ในเดือนเดียว หรือเหตุการณ์นี้อาจบ่งบอกถึงนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคง move on ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวถ้าอย่างไงก็อย่าลืมโบกไม้โบกมือทักทายกันมาได้นะครับ หลังจากความล้มเหลวของ Terra Luna และการเปิดตัว Luna 2.0 ด้วยเครือข่ายบล็อกเชนใหม่ซึ่งดำเนินการภายใต้ชื่อของ Luna Classic ซึ่งได้รับความสนใจอย่างเหลือเชื่อจากนักลงทุน crypto สถิติจาก CoinMarketCap ระบุว่า Terra Classic เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มีการค้นหามากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 บนเว็บไซต์ณวันที่ 7 มิถุนายนจาก cryptocurrency ทั้งหมดหลังจากที่ Luna Classic เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลที่มีแนวโน้มมากที่สุดในวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมายิ่งไปกว่านั้นความสนใจในหมู่นักลงทุนยังถูกเน้นด้วยจำนวนที่อยู่ที่ไม่ซ้ำกันซึ่งมีสินทรัพย์เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมมีผู้ถือครองทั้งหมด 1,642 รายเทียบกับ 10,266 รายในวันที่ 5 มิถุนายนสะท้อนให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นมากกว่า 525.21% ในเพียงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา จำนวนผู้ถือครอง Luna Classic เพิ่มขึ้นอย่างมากในวันที่ 14 พฤษภาคมเป็นเวลานานหลังจากระบบนิเวศของ Terraform Labs ล่มสลายทำให้เกิดความสูญเสียอย่างมากสำหรับนักลงทุนทั้งเหรียญ Stablecoin UST และโทเค็น Luna แบบดั้งเดิม แม้ว่าจะมีผู้คนจำนวนมากขึ้นที่ค้นหาและถือ Luna Classic แต่ราคาของ Luna Classic นั้นยังคงซื้อขายกันอยู่ที่ 7129 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ลดลงประมาณ 15% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาความต้องการใน Luna Classic จะบ่งบอกถึงว่านักลงทุนยังรู้สึกว่าสินทรัพย์มีความหวังในตลาด crypto หลังจากที่ระบบนิเวศของ Terra พังทลายเมื่ออัลกอริทึมของเหรียญ Stablecoin หลุดจากการตรึงมูลค่า US ดอลลาร์ สิ่งสำคัญที่ควรทราบคือการฟื้นฟูระบบนิเวศของ Terra เริ่มต้นอย่างยากลำบากเนื่องจาก Luna 2.0 มีการปรับราคาที่สำคัญภายใน 1 ชั่วโมงหลังจากการเปิดตัวแม้ว่าตลาดโดยรวมจะผ่านการปรับฐานราคาอย่างมีวินัยสำคัญ Luna Classic เป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่โดดเด่นและมีความผันผวนของราคาอย่างมากนักวิเคราะห์มีความคิดเห็นว่าการที่โทเค็นไม่มีมูลค่าที่แท้จริงที่ชัดเจนนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความผันผวนอย่างไรก็ตามด้วยความต้องการที่แข็งแกร่งของนักลงทุนจึงสมเหตุสมผล ที่จะสรุปว่านักลงทุนที่มองหา Terra Classic นั้นกำลังเดิมพันเพื่อสร้างผลกำไรพร้อมการเฝ้ารอการพัฒนาเป็นสกุลเงินดิจิตอลมีมในอนาคต